เนี่ยไอตองแย่งบุ้งกี๋นอน บุ้งกี๋ตองแย่งหนูนอนเอ้ย ยอม ยอมนอนกับเขา ยอมแบ่งให้เขานอน ที่ไอ้ป๊อกมาเนี่ย บุ้งกี๋รีบมาจองที่ก่อนเลย อือพี่บุ้งกี๋ ดูพี่บุ้งกี๋ พี่บุ้งกี๋ดูปลาต้องโขร้านนี้เขาเอานม นมข้นผสมกับนมอะไรไม่รู้เหลวๆให้กิน ชิมไหม แต๊กกับตังไม่ยอมมาเลยอยู่หน้าบ้าน ตอง ตอง แบบหือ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 อะไร ร้องอยู่นั่นแหละ เป็นยังไง อ้อนอะไร หืม เมื่อเช้าก็ได้ยินแต่เสียงอะไร อีดูอีดูดีดูดีดูดีอยู่ หนูดีมาเปล่า แม่หนูดีออกจากบ้านแล้ว หนูดีมาเปล่าไปดูหนูดีกันนะ มาทำไร แม่เรียกหนูดีเฉยๆ เรียกอะไรนะ เมื่อเช้าเห็นหมาตัวสีดำสีตา หมาสีตาอยู่ที่ตรงเนี้ย หมาสีตา น่ารักจัง ลูกใครเนี่ย ลูกใครเนี่ย ได้จะต้องมาไหม ฮึบ ว้าย ทำไมชอบมาสั่ง ไปไหน ใครอยู่หลังบ้านปะ แต๊กอยู่หลังบ้านเหรอแอด แต๊กอยู่หลังบ้านเหรอ หอย หอยทาก หอยทากอีกแล้ว อ้าว แต๊กกับตังไปไหนอะ ไปหลังบ้านหรือเปล่า ไม่ใช่ ตังตังนอนอยู่รถไปหาแต๊กดีกว่า แต๊ก เอ้าหางใครเนี่ย หางหางสั้นๆเนี่ย หางใครวะหางไม่มีขนเนี่ย หางใครวะ เต๊เต๊ หางใครวะ เอ้า ตังตั้ง ไปหลังบ้านดีกว่า เรามาดูต้นเมลอนของเรา สองแถว มีดอกสีเหลืองๆแล้ว เนี่ย มีดอกแล้ว เฮ้ยตัวอะไร ตัวอะไร ตัวอะไรมาแย่งแย่งเอามาเอาที่นอนคืน พี่บุ้งกี๋มานอนเหรอลูกฮะตองไปแล้วเหรอ ตองไปแล้วพี่บุ้งกี๋มาเอาที่นอนเหรอคะฮะ แต่เมื่อวานเธอเพิ่งอาบน้ำไม่ใช่เหรอพี่บุ้งกี๋ ฮะ แล้วก็มานอนดินอย่างนี้เหรอลูก ดมหาอะไรลูกฮะ ดมอะไรคะ พี่บุ้งกี๋ดมอะไรลูกโอ้บ๊ายบายเลย บ๊ายบายเลย บ๊ายบายค่ะ พี่บุ้งกี๋ไปก่อนนะคะ เอาดมอีกแล้วดมอีกแล้ว โอ้ดมอีกแล้วดูปากดูปาก โอ้ยน่ารัก <laughs>